ปู เอาไว้ตะเขียนครับผม ครับอันตัวนี้รัดสายยางปูเอาไว้ทรัดสายยางก๊อกน้ำครับผม มันมันสิบหลุดเนาะ ครับมื้อนี้ผมก็มีสายบุญมา
อย่างแหวนดิ
เอ่อแหวนสำหรับรัดก๊อกครับผม
ที่เป็นอย่าง เมื่อปลุกเสก
บอบ่แม่น แบบว่าอยู่ก๊อกน้ำมันมีสายยางเนาะเอาเอาตัวนี้รัดครับผมตัวรัดบ่บ่ให้หลุดไหมครับผมตัวหมุนเข้าไปครับผมอันนั้นถวายปูเลยครับผมครับ
อ่า อืมอื ม
เอ่อมีสายบุญมาสามคนครับผมถวายปู่พรมห้าร้อย นางสาว ที่มาพรซาหยองอันนี้อยู่สวีเดนเนาะหอดมาหอดมาถึงแล้วเด้อครับผมครับ ถวายปูเลยขออนุญาตเปิดครับผมนี่แหละพี่น้อง ครับ ครับ คุณวิไลดีขุนทศว่าสันครับผม โทษตรงมากกันเลยเอาไปถวายหลวงปู่ให้ในเด้อรวมสั่งกุฏิน้ำเพลินว่าสันห้าร้อยครับผมหอดละเด้อคุณวิไลดีขุนทศครับผม แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับผมคุณอนุรักษ์ อุตรบุญจันทร์เคยมาแล้วครับผม ก่อนหน้านั้นก็ถวายแล้วเนาะมารอบนี้ก็ห้าร้อยบาทครับผมอนุโมทนาสาธุเด้อครับผม ทางแอดก็ได้ครับ ปูครับ อัน ซ่องนี่เอาไว้แต่สวดเปิดบุญเปิดโชคให้เพื่อนในเด้อช่วงเขาพรรษาครับผมให้ เอฟ ซี เฮ้งๆมันๆปังๆนะครับนิมนต์ปู่ให้พรแล้วก็ อยาก ครับผมจังที่ถามปู่อีกที่หลังเนาะครับผมครับ
อติเตกาเลเทสราจุคันตังกบิตวาเทวบุตโตกายเนโยหาลาวาเลวัติเปเฉยยะวัฏฏาจิตังอลมุขังวาปาลมุขังวาปุเรวหติจิเจสีเจสังสุตวาพุทธาทานะจะปะปะปรุกุติขอคุณเทียท่านทั้งหลายที่มาให้ปัจจัยเป็นทานให้แก่พระจุลฐานที่ที่ถือว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้เป็นแจนประเสริฐดีแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและพวกเราได้ก็ดีเทวดาก็ดีเราได้สัจจิดาวกาอากาศก็ดีขอจงมาประชุมกันวันนี้ขอผู้คุณเราเรานั้นทั้งหมดท่านเป็นผู้วิจิตรวิโสมนัท่านทั้งหลายจงฟังภาษีกเราเถิดเราจะกล่าวภาษีพ่อเป็นเกิดสิได้บุญมาเป็นบาปเป็นบาปชอบทำบาปการแก่ผู้ให้ทานทั้งหลายเราได้ดีเราได้ก็ดีถือว่าเป็นผู้วิภักดีชอบทำบาปการแล้วแล้วนั้นคนทั้งหลายจงไปทำไมตรีจิตแก่ผู้ทานทั้งหลายเหล่านี้เถิดพอเป็นการตอบแทนของวิสตามีเจตนาและเป็นผู้ไม่ใจ อันบริสุทธิ์แต่ก็เป็นผู้มีอานุภาพน้อยส่วนเทวดาทั้งหลายเป็นผู้มีฤทธิ์มากก็แปลกันท่านทั้งหลายเป็นพวกอุทิสามานกายที่มารู้หลายดอกจะดีพอเห็นแล้วขอทั้งหลายจงเป็นผู้เวมาจงปรึกษากุศลผลทานเหล่านี้ขอให้ผู้ให้ทานทั้งหลายเหล่านี้จงมีอายุวันนาสุขภาระวรสารสุบัติดังปรารถนาทุกคนเถิดสัพเพพุทธาสุขิตาสุสัพพธรรมาอุปปาทาวจะปะสังกปาโดยหังวัตถุสัพพะทานันจรเจท่านทั้งหลายยินในทานขอให้ทางหลายจงถึงซึ่งความทุกประการไม่ว่าชาติใดชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนความพ้นทุกข์ถึงบรมสุขก็จะผ่านคุณขนาดนั้นเถิด จังปฏิตังตุมังจิวะเบวัติปิตโต จัพพีปุณสังกปาจันโตปะละโส ยะถาปฏิโสริโสยะถาจัพพีติโยวัตโตสัพพโลกเวราจตุมาเตภวัตตวันตรายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทนาสีเนจติจังพุทธาปจัตโยจัตโรธมาวาสติอายุวันโนสุขังพระลัง
เอ่อปู อันงวดวังหันเขาอ่าสาม สามหาสองที่ปูพี่บุญมาเล่นน้ำเนาะมาเข้าความฝันนิมิตนั่นน่ะปูบานใน บัตตานีปูพี่บุญเนี่ยมาหาบ่ครับผม
ยังบ่ทันมาดอก
ครับบอกสู่ฟังนะครับ
แต่ว่าผู้พิบูลเป็น เป็น อ่าทายาทกับ พ่อตู่ใหญ่ พ่อตู่ใหญ่ผู้พ่อตู่ใหญ่ หลวงตานี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นมรณภาพไปโอ้โดนแล้ว โอ้ยสิบ่เป็นร้อยปีแล้วบ่แต่ว่าเห็นเพิ่นอยู่แต่ว่ามีประวัติอยู่ มามาล่างพ่อตู่ใหญ่เว้าให้ฟังเป็นสายญาติกัน แต่ว่าก็ บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อดอกแต่ว่าเมื่อนั้นก็ ปรากฏว่าเดินธุดงค์ไป พอดีมีผู้หญิงผู้หนึ่ง เมื่อนั้นเราของเก่าเนาะ
ครับ
มีผู้หญิงมานั่งอยู่ทั้งเนี่ย เนี่ยหลวง อันบองอัน บรรจุศพหลวงปู่ ฟันแถงว่าซั่น เป็นมนๆแต่ว่า ตีความขั้นที่บอกความได้ทั้งได้ทั้งสามแล้วผู้หญิงก็เป็นสี่แล้วผู้บอกนี่ก็เป็นศูนย์นี่เนี่ยก็บอกทุกคนฟังอยู่แล้วไปตีใจหลวงปู่พิบูลเป็นแปดเป็นเก้า มันก็ออกหาและหามีอยู่ แต่บาดนี้เมื่อคืนนี่ โอ้ ยิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าใหญ่ ใหญ่กว่าโลกทั้งหลายฝัน
ครับ
ฝันมี มีดาบกายสิทธิ์
ครับ
แม่บ้านนั่นบ้านเก่าเก่าทะลุเลิกตัวหมอพุ่น เป็น เขาเราว่าเป็นอันธพาลบ้านมีอันธพาล ก็รู้จักก็บักนั้นแต่ว่ามัน ตายไปแล้วประมาณสิบปีนี่แหละมันไปเป็นประธานมันเป็นมันเป็นเจ้าพ่ออยู่หัน มันเป็นนักเลงแต่เก่าแต่มนุษย์แต่เป็นคนเป็นนักเลงอยู่รู้จักมันอยู่คนนี่แหละพอเขามันเป็นลูกน้อง ไปแต่กี้พอท่านตายเออลูกพี่ลูกพี่ละจากกันดีมันเป็นพาเขาเป็นเจ้าพ่อ สอนก็บ่ฟังสอนก็บ่ได้บอกก็บ่เอา บอกให้นั่งบ่นั่งบอกให้กราบก็บ่กราบ ก็เลยว่านี่กูวิดาบแกจะเสร็จ บักคมแดงไม่ไม่เสียงแล้วมีคมแดงดาบไม่ไหม ดาบกายสิทธิ์ กูฟันไปนี่ คอขาดเบิด มันก็บ่ยาน มันท่า ก็อยู่ไกลเติบอยู่ ประมาณจากสองสามวาไปนะ ชิดแปลงสิคอขาดเบิดแต่ว่าเออบ่จะดอก บ่มีเลือด ก็เลยว่าอ้าวคอขาดเบิดทั้งสิบสองคนบ่มีเลือด มีสิบสองมาเด้
ครับ
บ่มีเลือดว่าซั่น ก็เลยว่าเออแปลกๆว่า บาดนี้ ได้ว่า ดาบดอกนั้น สีไปใช้เป็นไฟพาไลกันมาไลกันไม่เบิดเดียวแต่ว่าแสง อ่ามาไลกันเป็นแสงเขียวบโลกปลาผ่าของไฟเลยสู้แดงเบิดเดียวบัดบ่เห็นออด บ่มีหอดเทา อันนี้ เป็นไฟพาไลกันดาบดวงว่าซั่น คือเตือนกันเตือนกันมาฟาดโธ่ กูมาปักใจไฟสูง <laughs> คือได้ใจได้ใจผู้เดียว บาดเดียวพ่อ ผู้หญิงอีกผู้นึง หมู่มันยังอีกตีผู้เดียวว่าซั่น เนาะผู้หญิงผู้นึง แต่ซุมนี่ลายที่สุด ซุมกลุ่มเนี่ยอันนั้นเป็น เอ่อเมื่อเราว่าเจ้าพ่อเขาว่าเจ้าพ่อ บักนั้นว่าซั่น อายุก็สิอยู่ในระยะนี้ครับว่าครับพันต่างอยู่ได้เจ็ดสิบกว่านี่ละ แต่ตายไปสิบสิบปีแล้วบ่ อยู่บ้านนาดีแล้วไกล โอ้ฝันบริสุทธิ์ตัวเดียวเลยดอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังบ่ทัน ยังบ่ทันมีหยังดอกเพราะว่า เมื่อ เมื่อเฮอกับเมื่อแปดคำมันหกคำเนาะ เมื่อเฮอเมื่อแปดคำก็สิเอาหันเจ้าก่อนเบิ่งหันเจ้าก่อนแปดคำไม่ได้วันอังคาร พุธพฤหัส สิเบิ่งหันเจ้าก่อนเมื่อเบิ่งไปแปดคำเจ้าก่อนบาดนี้ก็บ่ได้เบิ่งเมื่อสิบห้าคำบ่ได้บัด เพราะว่า มันมีบท กาลเวลาอยู่บ่เป็นเฮาใจทั่วไปให้ทั่วไปนี่ โอ้ใส่กระสอบมาแทง ก็บ่พอแล้วเนาะ ต้องหาเป็นเมื่อเป็นเมื่อเป็นเมื่อใส่กระสอบมาแทงก็บ่พอแล้ว กันใดกันมันเกิดขึ้นมาแล้วก็บ่พิจารณาอีก บ่ว่าสิให้ไปตะพืชตะพือเด้เพราะวังนึงสิได้สิสิได้ตุสามตัวก็ยังนี่ กัน ตกลงผู้หญิงเป็นสี่อันนี้ศูนย์ก็คักไว้แล้วบนเมืองเกิงอยู่ดิน แต่ว่าจะซับตัวใดใช้ตัวใด ได้ตัดทิม ใช่ก็ได้ทั้งล่างทั้งบนแล้ว <laughs> แต่ว่ากาครั้งนี้ก็ รอไว้สักก่อน รอไว้ เพราะว่า ไอ้เบิ้งกะกาแกเบิ้งขากเกี่ยวกัน ถ้าเบิ้งบกขากมันจะบ่มันจะบ่ได้ ก็ว่ามาจะได้ให้มันได้ทำได้สุดเทียวจะได้น้อยก็ได้ละลายก็ได้เบิดละ
ครับสาธุครับ
ว่าแต่เขาซ้ำตัวดอก <laughs> พวกเขาจะว่าบอกกันจะให้ ยังมากหลายทำตัวมันเขายากกว่าท่าน ว่ามันเขาได้ไหมว่าโอ้โหแต่สองตัวเขายากอยู่เขาว่า <laughs> เป็นอย่างนั้นหรอกพอ แต่ว่ากา โอ้ มันใหญ่ไปสูงให้ฝัน แต่ว่านั้นบอกให้ฟังว่าได้มันใหญ่โพด แต่ว่าต่อไปก็อาจจะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนจะตายเยอะหรือหากบ่เปลี่ยนจะตายก็เป็นผู้หญิงผู้ มาสี่นะก็มันมันมากก็ได้ ก็เป็นผ้าถุงผืนเก่าผ้าถุงผืนของอันพอกุลานะผ้าถุงผืนเก่า แต่ถามแล้ว ผ้าถุงผืนเก่า ก็แบบเก่า รูปร่างสันฐานลักษณะผู้เก่า แต่ว่าก็ ก็ยังเถิกอยู่ยังดีอยู่ ยังได้ ตัวหน้าอยู่ <laughs> สามสามห้าสองเออ แก้บ่ได้ <laughs> มาออกคาสามมันก็ยังใครก็บ่ได้อยู่หรอกเนาะ ใครก็บ่ได้อยู่ แต่ว่าวันนี้ก็เบิ้ง ไปเบิ้งไปเรื่อยๆก่อนเด้อ เบิ้งไปเรื่อยๆก่อน อันเคยใจหอดมาแล้ว มาปั๊บบอกปั๊บ โอ้มันหลายอ่ะ เกิดว่ามันหลายของนอนหลับซุมื้อกับฝันซุมื้อแล้ว ฝันซุมื้อหลายบอกไปจะเพื่อจะเพื่อหวายใส่กระสอบมาก็พอเลยออกมาพอได้พอกำไรพอยี่สิบบาทไม่ไหวดิ <laughs> อันนี้ เลขจะเข้านี่ เนาะบ่อยแปรบ่อยตี บ่อยตี คันตีมันยาว ยาวหลายคันตี ยาว แต่ว่าก็สิบสองคนเนี่ย สำคัญ สิบสองคนฟันคอขาดเบิด หัวบ่บ่หัวบ่มีเบิดหัวบ่มีเลย กระเด็นออกเบิด
หัวก็หกแล้วปูหกหนึ่งสองอะปู
บาดนี้ เออหัวบ่มี
ครับ
บ่มีเลือด
ครับ
บ่มีเลือด บาดนี้สี่คนเขายอม สี่โตนี่เขายอมผู้ ร่องผู้นั้นอันธพาลกันแต่ว่าเขายอม บอกจะได้ด้วยกันนะ ซุ่มสิบสองตัวบ่ยอมฟันบาดเดียวขาดเบิด ไฟพอได้กันไฟพอได้กันยืดปลายดาบใหม่พร้อมเกี่ยงเบิด ไฟมาอะไรกันสีเขียว สีเขียว มันบ่เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแหล่ๆสีเขียวสีสิวเกินนะ ไม่สิบ่ลุก สิบ่ลุก จะรู้อยู่แต่ว่า อังกาหลายเบิดเดียวเบิด โอ้ทำลายสัตว์โลกเลย มีผู้หนึ่งว่าบ่ไปหยัง เพราะว่าพวกนี้มันอันธพาล บ้านนี่บ่หน่อย มันสร้างบ่ได้มันทำลายเบิดเลย บาดนี้สี่ลายนี่ สั่งสอนได้สี่ลายสั่งสอนได้ บอกนั่งก็ดังบอกนบก็บ่บอกกลับก็ว่า